Seraphim ก็ได้
Seraphim TV วันนี้
Bro, what's up, man?
เรามีกิจกรรม แบบใหม่ เป็นเกมท้าทาย ใครแพ้
ยิง
ถึงกับเสียชีวิตเลยทีเดียว เสียชีวิต มาเราจะมาเริ่ม
เสียชีวิตยังไม่พอ
กัน
ยังโดนฟาดปึ้งปึ้งปึ้ง
กติกาคือการยิง กระสุนไอ้ยิงใส่หัวตัวเอง มันจะมีกระสุนเพียงนัดเดียว
ขอเป็นกับกรรมการ
ใครที่โดน เราจะมีการหมุนในทุกๆรอบ ใครที่โดน ตาย ผู้ท้าชิงคนแรก number one ตึน
ฮัลโหลครับ
ตึน ตึนตึนตึน รอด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  ชิบหายแล้ว
เอาพี่แพงโดน
นะครับไอ้นี่ก็มื
ยันออเรนจุย
อกีตาร์วงนะครับ
ไม่โดน ไม่โดน
โดนไปเต็มๆครับขอโทษ
เจ็บว่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่โดนไปเต็มๆ
รู้สึกเหมือนดาวอังคารกระแทกหัว
ตาหนูตาหนู
โอเคครับโอเค
ยันออเรนจุยไม่ได้ผล
วางปิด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 เอาไปแล้ว วันนี้เราก็โดนไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับน้องแพง
โอเค พี่